สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับแอดอีกรอบหนึ่งนะคะแอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆตัวเลขปังๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นที่แนวทางเลขท้าย3ตัว12ชุดตรงนะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคมซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ029 028 025 และ 020 นะคะต่อด้วยหลัก2ค่ะ229 228 225 และก็220นะคะต่อด้วยหลัก8นะคะซึ่งก็มี829 828 825 และก็820นะคะท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์มานพนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย3ตัวบนงวดประจำวันที่1กรกฎาคมซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ593 937 และ597นะคะต่อด้วยเลขท้าย2ตัวบนค่ะซึ่งก็คือ93และก็97นะคะต่อด้วยแนวทางเลขท้าย2ตัวล่างค่ะซึ่งก็มี93 95 และก็97นะคะท่านผู้ชมชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะไปต่อกันที่แนวทางคุณสมพิษแสงใสแก้วนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวบนล่างนะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคมซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก4แล้วก็หลัก5นะคะหลัก4ก็มี42 46 48 แล้วก็49นะคะต่อด้วยหลัก5ค่ะซึ่งก็มี45 56 58 แล้วก็59นะคะซึ่งคุณสมพิษก็บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชมรอรับเงินเลยค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะไม่ต้องกลับจริงหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางของคุณสมพิษแสงใสแก้วนะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางนายตุ๋ยนะคะคนผู้ให้นะคะซึ่งชุดนี้ก็เป็นเลขท้าย2ตัวล่างกันบนนะคะงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะคะซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ22 23 25 28 32 33 35 38 12 13 15 18 02 03 05 และก็ 08 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้าย 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งคนผู้ให้ก็ได้ให้ตัวเลขหางเดียวก็คือ 813 นะคะท่านผู้ชม ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะ 13 18 และก็ 83 นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปอัปเดตต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดยายแลนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวหางเดียวแขนๆนะคะท่านผู้ชม ซึ่งตัวเลขที่ให้ก็คือ 915 นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะสำหรับแอดยายแลนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ 416 นะคะ เข้า 2 ตัวนะคะ เลขท้าย 2 ตัวบนก็ให้เข้านะคะ 61 ตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา อันนี้ก็แคปเอาไว้ดูนะคะท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ